สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Insight ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เรามาพร้อมกับนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบหก กับ สาม ล้อไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด ThreeWheelElectricScooter สองพันยี่สิบหก ยานพาหนะที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวก ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สาม ล้อไฟฟ้า สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัย โครงสร้างตัวถังมีความแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบาเพื่อให้การขับขี่คล่องตัว มาพร้อมระบบกันสะเทือนที่ดีเยี่ยม ทำให้ขับนุ่มนวลทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านหน้ารถมีไฟเลดแบบ Daytime Running Light ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพอากาศ และมีดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตในแบบโมเดิร์น มอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งใน ThreeWheelElectricScooter สองพันยี่สิบหก ใช้มอเตอร์กำลังสูงที่ให้แรงบิดทันใจ มาพร้อมระบบขับเคลื่อนที่เสถียร และสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในไม่กี่วินาที แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูงช่วยให้วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และใช้เวลาชาร์จเต็มเพียง สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นมีระบบชาร์จเร็วที่รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างสะดวก ในส่วนของระบบเบรกรุ่นนี้ใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกการขับขี่ โดยเฉพาะในถนนเปียกหรือลื่นมาพร้อมระบบช่วยทรงตัวอัตโนมัติ ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นแม้ในความเร็วต่ำ เหมาะกับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัย ภายในห้องโดยสาร หากเป็นรุ่นปิด หรือบริเวณแผงหน้าปัดมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วระยะทางแบตเตอรี่ และโหมดการขับขี่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธเพื่อดูข้อมูลการเดินทางหรือปรับตั้งค่าการขับขี่ได้ตามต้องการ สามล้อไฟฟ้ารุ่นนี้ยังมีฟีเจอร์พิเศษ เช่นระบบล็อกอัตโนมัติด้วย smart key ระบบแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันเมื่อมีการเคลื่อนไหวผิดปกติของรถ รวมถึงระบบ จี พี เอส ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถติดตามตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของขนาดพอเหมาะ เหมาะกับผู้ที่ใช้ขับไปทำงานหรือส่งของในระยะสั้นๆ ด้านราคาและความคุ้มค่าถือว่าน่าสนใจอย่างมากเมื่อเทียบกับฟังก์ชันที่ได้ โดยมีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าในกลุ่มสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบพรีเมียม เหมาะสำหรับผู้ที่มองหายานพาหนะไฟฟ้าส่วนตัวที่ประหยัดน้ำมัน ช่วยลดมลพิษและมีดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร สำหรับการขับขี่จริง ThreeWheelElectricScooter สองพันยี่สิบหก ให้ความมั่นคงสูงเพราะมี สาม ล้อช่วยกระจายน้ำหนักได้ดี ไม่ต้องกลัวล้มง่ายเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไป จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่เริ่มต้นขับรถไฟฟ้าใหม่ๆ นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกที่ตอบสนองไวและมีพลัง ทำให้มั่นใจได้ทุกครั้งที่ขับบนถนน นี่คืออนาคตของการเดินทางแบบใหม่ที่ทั้งปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีสไตล์สำหรับใครที่สนใจเทรนด์ยานยนต์ไฟฟ้า หรืออยากอัปเดตข่าวสารรถใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Insight ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งจากยุโรป ญี่ปุ่น และแบรนด์ในเอเชียที่จะเปลี่ยนวิธีการเดินทางของคุณไปตลอดกาล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Car Insight เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ๆ และนวัตกรรมยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ